สวัสดีครับเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทั้ง สี่พัน คนนะครับ วันนี้นะครับเช้ามาก็ ตื่นเช้ามาก็มาป้อนอาหารลูกกันนะครับนะ ก็ เดี๋ยววันนี้ผม ป้อนไปด้วยแล้วพูดคุยไปด้วยนะครับนะก็ จะให้เพื่อนๆได้ชมกันว่า นกขนคุมของผมเนี่ย โตมา จะกินได้กี่ช้อนนะครับนะ นี่ตอนนี้ผมปกติผมจะป้อนเขาประมาณเก้าโมงนะครับเก้าโมง เก้าโมงเขาต้องได้กินละแต่วันนี้ผมตื่นสายนิดนึง ผมก็เลย ลืมป้อนเขา ตอนนี้เป็นสิบโมงกว่า ผมก็อยากเนี่ย ก็เลยแบบตอนนี้เขาค่อนข้างที่หิวจัดมากนะเขาหิวจัดมาก ผมก็เลย เอ่อ ก็เลยเนี่ยอาการของนกหิวนะครับนะก็เลยมีโอกาสได้ตั้งกล้องให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เนาะเผื่อว่าเพื่อนๆท่านใด สงสัยว่าเวลานกร้องหิวร้องยังไงนะครับนะลิงเน็ตร้องหิวร้องไง ก็ ประมาณนี้นะครับนะนี่เขาเขาเขาร้องหิวแล้วนะหิวมากเลยนะนะก็ เดี๋ยวผมจะ ให้อาหารเขาละอันนี้สองช้อนนะครับผมว่าเขาน่าจะกินเยอะอยู่ ผมจะใส่สองช้อนครึ่งนะ สองช้อนครึ่งเพราะน้องหิวมาก ก็ ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็ ตั้งกล้อง แล้วก็มาพูดคุยกับ เอฟ ซี นะครับนะ มีอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปแล้วเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ อ่านี่นะครับร้องหิวนะครับน้องอาการร้องหิว ดีนะที่อ่าถ้าใครที่ทำให้น้องร้องหิวได้นี่ก็ถือว่าดีนะเราจะได้ อ่าให้น้องได้เปล่งเสียงออกมานะครับโอกาสที่เขาจะได้พูดนะครับมีสูงนะครับนะ เนี่ยให้เขาร้องให้เขาร้องออกมาเลยให้เขาร้องออกมาเลย มีเพื่อนๆและ เอฟ ซี หลายคนนะครับก็ สอบถามใต้คลิปมานะครับว่านกพูดได้ตอนอายุกี่เดือนกี่ปี คำตอบนะครับคำตอบก็คือหกเดือนขึ้นนะครับหกเดือนขึ้นนกก็เริ่มหัดพูดแล้วนะครับ แต่อยู่ที่คนเลี้ยงนะครับนะอยู่ที่คนเลี้ยง พยายามนะครับพยายามพูดคุยกับเขาทุกวันนะครับเรียกชื่อเขานะครับ นะเรียกชื่อเขา แล้วก็มีเวลาให้เขานะครับเขาถึงจะได้พูดเก่งๆนะครับนะ อันนี้คือความรู้นะครับจากที่ประสบการณ์เลี้ยงมาสามปีนะครับ นี่นะครับน้องร้องหิวมากเลยนะครับนะ บางคนนะครับยังไม่รู้เลยว่านกร้องหิวกับร้องกลัวเป็นยังไงนะครับแยกแยะไม่ออกนะครับก็ ก็ สังเกตจากคลิปผมนะครับนี่ นกร้องกลัว จะมุดนะครับมุดแล้วก็แบบเสียงแบบเหมือนขู่ขู่เหมือนเหมือนโดนขู่อะไรเงี้ยครับอันนี้คือนกกลัวนะครับ แล้วก็นกที่หิวร้องหิวก็คือแบบนี้เลย มาจัมโบ้ นี่นี่แบบนี้นะเขาก็จะ แบบนี้นะ นกร้องหิว เขาจะคอยจะฉกอย่างเดียวตอนนี้ก็หิวมากนะครับผมให้ผิดเวลานะครับ อ่า ก็ได้มีโอกาสได้ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยอีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้นะ ดีนะถ้าเราพยายามให้น้องร้องเข้าไว้นะครับร้องเข้าไว้มันจะได้ดีกับตัวนกและตัวเรานะครับ น้องจะได้มีโอกาสได้พูด พูดเก่งชัดขึ้นพูดเก่งนะครับนะมีโอกาสได้พูด พูดเก่งนะครับ ให้น้องเปล่งเสียงออกมา อันนี้คือร้องหิวจริงๆนะครับร้องหิวมากเลย แป๊บนึงลูกแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ่าได้ละได้ละ การเลี้ยงนกก็มีข้อดีข้อเสียนะครับถ้าเราเลี้ยงไว้ในกรงนะครับเนาะมันก็ดีดีตรงที่ว่าอ่าไม่ต้องเช็ดเช็ดอึเขานะ แต่ถ้าสมมุติว่า สมมุติว่าเราเลี้ยงเล่นนอกกรงนะครับเขาจะอึบ่อยนะครับนะ เราก็พยายามเราก็ต้องเช็ดบ่อยนะครับอันนี้ ต้องอดทนนิดนึงการเลี้ยงนกนะครับนะคนรักนกก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับ ถ้ารักนกแล้วเราก็นะเราก็ยอมทุกอย่างนะจะมามาลูกมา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  รู้หิวหิวหิวแป๊บนึง ไม่ไม่ไม่ ไม่นั่งนิ่งๆนั่งนิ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 ่งถ้าพ่อบอกว่านิ่งๆคือนิ่งเดี๋ยวมา นี่ อ่าหิวหิวหิวนี่ครับเขาร้องหิวเขาแบบ หิวหนักอ่ะ อ่า อ่าแป๊บนึงนั่งนิ่งก็ นิ่งจัมโบ้ หิวนะครับหิว ผมจะให้กินวันละสองมื้อนะครับนะสองมื้อนะครับ ถ้าไอ้นี้มีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับถามมาว่า น้องไม่หิวน้องไม่ร้องหิวเลย เราควรทำยังไงนะครับนะ ผมบอกเคล็ดลับได้เลยว่าปล่อยให้น้อง หิวจัดๆก่อนนะครับนะลองปล่อยให้น้องหิวจัดๆก่อน แล้ว รอให้น้องหิวแบบนี้นะครับเขาก็จะกินเองนะครับนะ มันมีอยู่สองกรณีคือถ้าน้องไม่กินเลยก็คือน้องไม่สบาย ถ้าน้องไม่สบาย ก็เอาไฟนะครับหลอดไฟนะครับหลอดไฟอ่า หลอดยี่สิบบาทนะครับ ที่ร้านขายยี่สิบบาทครับเอามากกให้น้องก่อนนะครับมีสองสาเหตุนะครับนะมีสองสาเหตุที่น้องไม่กินอาหารนะครับก็คือน้องไม่สบาย อีกสาเหตุนั่นคือ ถ้าน้องไม่กินจริงๆก็คือปล่อยให้น้องหิวจัดๆก่อนเราค่อยป้อนให้นะครับนะอันนี้คือวิธีแก้นะครับวิธี เบื้องต้นนะครับนะ แต่วันนี้ของผม ให้กินช้าอันนี้เขาเลยร้องหนัก ร้องแล้วก็ ค่อนข้างที่แบบหิวหิวหนักมากมาจัมโบ้นั่งก่อนลูกนั่งดีนะ หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้ามา อ่ะก็ พยายามพูดคุยกับเขานะครับพูดคุยเวลาป้อนก็ เรียกชื่อบ่อยๆนะครับนะแล้วก็ ใช้เซนส์แล้วก็ความรู้สึกนะครับ ฝึกเขานะครับนะฝึกเขาไปในตัวด้วยนะครับจะให้เขาได้เชื่องนะ แต่ของผมนี่ตอนนี้ก็คือถือว่าเป็นนกเชื่องมากนะครับของผมนะ ไม่มุดไม่หนีนะครับนิ่งมากนะครับผมนะแป๊บนึงนะ ยังไม่หมดลูกยังไม่หมด ยังไม่หมดลูก นี่นะครับอึกอึกอึกบ่อยมากมาอันนี้ไหม มามามาหาพ่อก่อน นี่ นิ่ง นิ่งเร็วนิ่ง นิ่งหันหน้ามายังไม่อิ่มยังไม่อิ่ม นกนะครับนกสันไตอ่าอ่านกธรรมชาตินะครับถ้านกปกติแล้วถ้าเขาหิวนะครับเขาหิวเขาจะเดินหนีเลยนะครับนะ ถ้าเขา ถ้าเขาเอ่อ เดินหนีจริงๆแปลว่าเขาไม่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 รับแล้วนะครับนะอาหารนะครับนะก็อย่าไปขยันขยอเขานะครับเดี๋ยว เอ่อเขาสำลักมามันก็นะ นี่นะของผม อ่ะลูก กินกินกิน กินครับกินกิน อ่ะอ่ะกิน อันนี้ก็ เป็นไซส์ขนคุมแล้วนะครับนะไซส์ขนคุมแล้วเดี๋ยวก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับก็จะขนเต็มตัวละ ก็ทีนี้ ก็จะบินได้ละ แต่ผมสังเกตได้ว่า เขาเริ่มที่จะกางปีกแล้วนะกางปีกก็คือเขาเริ่มจะ เริ่มจะเข้าสู่วัยหัดบินแล้วนะ นะอืม อ่ะอ่ะ ก็น่าจะ อีกหนึ่งอาทิตย์ก็คือผมว่าน่าจะประมาณสักสองเดือนนะผมกะไว้นะ สองเดือนเพราะว่านกตามธรรมชาติสามเดือนเขาจะหยุดกินลูกป้อนเลยนะครับนะเขาจะหยุดของเขาโดยอัตโนมัติเลย อ่า บางตัวนะครับถ้าเขาหยุดไม่กินเลยเขาไม่รับเลยเขาก็ อ่าเราก็ต้อง มีอาหารเม็ดนะครับ อาหารเม็ดแล้วก็ข้าวโพดนะครับข้าวโพดหั่นเป็นแว่นนะครับ แล้วก็ใส่ไว้ในกรงให้เขาได้หัดแทะนะครับนะ บางตัวนะครับ บางตัวก็ เขาค่อนข้างที่จะ ออกเร็วนะครับ ออกจากลูกป้อนเร็วมากนะครับ บางตัวไม่รับเลยนะครับนะ แต่บางตัวก็ ยังรับอยู่นะครับ ยังติดลูกป้อนอยู่ บางตัวก็เป็นปีนะครับ ก็ยังกินอยู่นะครับ กินได้ทีนิดทีหน่อยยังกินอยู่นะครับนะ อยู่ที่คนเลี้ยง แล้วก็อยู่ที่นกบางตัวด้วยนะครับ อ่า มีคอมเมนต์อยู่ คลิปหนึ่งนะครับ มีเจ้าหนึ่งมี เอฟ ซี อยู่คนหนึ่งนะครับ สอบถามมาว่า น้อง อ่าไม่กินอาหารเลย แล้วก็น้อง อ่า คายออกมา มันมีอยู่สองกรณีครับ น้อง อ่าแล้วก็บอกผมก็ถามไปว่า แล้วรับนกมาตอนอายุเท่าไหร่ อ่าเขาบอกว่ารับนกมาตอนอายุสองเดือนอ๋อสองเดือนนกเขาค่อนข้างที่โตแล้ว แล้วก็มีโอกาสที่เชื่องน้อย นะ มีโอกาสที่เชื่องน้อยแล้ว น้องเขา มีความกลัวนะครับ มีความกลัว ผมก็เลย ผมก็เลยแนะนำไปนะครับ ผมวันนี้ผมก็มีโอกาสได้ทำคลิปนะครับ ก็จะแนะนำ แนะนำ ว่า ก็พยายามเล่นกับเขานะครับ พยายามเล่นอันนี้คือแก้การแก้ไขก็คือไม่ให้น้องกลัวนะครับ พยายามเล่นกับเขานะครับ เล่นกับเขาลูบนะครับลูบเล่นมีเวลาให้นะครับนะ ส่วนเรื่องอาหารที่เขาไม่กินลูกป้อนแล้วก็คือหนึ่งเขาโตแล้วเขากลัวนะครับเขากลัวเขาไม่ชินกับเรา เราก็